รู้ไหมครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่กล้าขายของแพงด้วยเหตุผล สอง ข้อครับ ข้อที่หนึ่งครับ คิดว่าการขายของแพงเนี่ยมันเป็นการทำร้ายลูกค้าครับ อุ๊ย ลูกค้าจ่ายแพงเนี่ยลูกค้าจะมีตังค์ซื้อเหรอ ข้อที่สองครับเขาคิดว่าขายแพงแล้วเนี่ยจะไม่มีใครซื้อครับ แต่ สอง ข้อนี้ไม่จริงเลยครับ ยกตัวอย่างตามนี้นะฮะสมมุติเล่นๆนะครับว่าวันนี้พ่อคุณไม่สบายอะครับแล้วหมอบอกว่าจำเป็นต้องได้รับการรักษาพยาบาลด่วน มียาทั้งหมด สาม แบบครับ แบบแรกเม็ดละ สองร้อยครับ แบบที่ สอง เม็ดละ ห้าพัน และแบบที่ สาม เม็ดละ สามหมื่น ครับ สมมุติว่าวันนี้คุณมีตังค์ครับ คุณคิดว่ายาแบบไหนที่คุณจะเลือกให้คุณพ่อครับ แน่นอนฮะ เม็ดละ สามหมื่น ใช่ไหมครับ คุณยังไม่รู้เลยครับว่าสรรพคุณยาเนี่ยมันคืออะไร แต่แน่นอนว่าการที่มันตั้งราคา สามหมื่น ได้เนี่ยมันต้องมีอะไรกว่าเม็ดละ ห้าพัน แน่นอนใช่ไหมฮะ นี่คือการมองสินค้าในลักษณะ High Quality มากขึ้นครับ เพราะลูกค้าเนี่ยผูกโปรแกรมไว้ในหัวแล้วครับว่าของแพงเนี่ยเท่ากับของดีเสมอครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจได้ที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับ แล้วทุกๆวันนะครับจะมีคลิปดีๆส่งตรงถึงคุณทุกวันครับ